อะ
แอปเปิลนั่นแหละ
ลองดิ <laughs> กัดได้ไหม
แต่เวลามัน
<laughs> ลองดิ
แข็ง
<laughs> โอ้โอ้โอ้
ว้าวน่ากินน่า
โทสเตอร์
อันนี้อะไรอ่ะที่มันอันนี้อะไรหัวหอมเหรอครับ
กระเทียมโทนดองพูดสิสวัสดีค่ะมาพอกันอีกแล้วค่ะในช่อง
สวัสดีครับ
อะไร กินอะไร
เขามา
ว่าสิบะขำอีหยังกินแซ่บแบบนัวๆค่ะมื้อนี้ยำขนมจีน แซ่บละมื้อนี้ ขนมจีนของกินแซ่บแบบนัวๆคือเก่าค่ะ3ห่อ100 บาทแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าของกินแซ่บคือเก่าค่ะแล้วก็มีกระเทียมโทนดองเหมือนเดิม
อืม
ใส่น้ำปูนิดนึง เอาเตอร์เอาเลย แล้วก็มีบักแลดีด มันดูดไม่ได้ เนี่ย อร่อยไหม
เผ็ด
ไม่เผ็ดหรอกมีปลาหมึกด้วย
เอาน้ำมาให้ดิเผ็ด
เผ็ดอยู่แบบเตอร์ ใส่บอกพริก2 เม็ดนึง
นี่แต่น้ำลายโค
มันกินแต่น้ำ
อะไรเผ็ดๆแล้วก็กินน้ำเนี่ยครับ
อ๋อโอเคเตอร์กินได้อยู่นะครับเอาไหมเอากุ้งไหมตัวใหญ่ๆไหม
เอานี่ก่อนครับ
เอาอันนั้น
โอ้โห
ได้
ทำไมอันนี้มันใหญ่จังเลยอะ
ใหญ่ต้องทำยังไง
ใหญ่กว่าหัวเตอร์อะ
โชว์กล้องดิโชว์กล้อง
มันคืออะไร
กุ้ง
อ๋อกุ้ง สุดยอดเลย
ขอหักอันนี้ก่อนนะครับ หักอันเนี้ย ทำไมมันเนื้อมันแบบไข่เหมือนไข่เลยอะครับ
อันไหน
เนื้อมันนะครับ
ใส่สตอพร้อม
คุณครับนี่มัน
แบ่งพี่บอยกินด้วยนะ
กุ้ง ครับ
ปลาหมึกบอย
เฮ้ยใครอะครับ
เรียกกินข้าวสิ
มากินข้าวครับ พี่ครับ
สุดยอดเลยค่ะ
คุณลองชิมดูก่อน
อร่อยอร่อย เป๊ะไหม
อร่อย
ด้วยทำไมมันไม่เห็นวิวนะ
อะไรนะ
มันไม่เห็นวิว
อ๋อไม่เห็นวิว
ฮะ เอาดิขยับดิวิววิว
นั่นไงมีทุ่งนานะคะ มีทุ่งนาแล้วก็มีอะไรของคุณครูเนี่ยกระเทียมอะไร กระเทียมดอง
กระเทียมดอง
กระเทียมโทนดอง อร่อยกรอบ
จะทำกระเทียมดองไม่ได้หรอก
หวาน จะไม่ได้หรอ
เพราะว่าไม่เคยกิน
ไม่เคยกินนะ
อร่อย
อร่อยได้แซ่บนะ แต่เด็กกินเยอะไม่ได้หรอก
เอ๊ะมันจะเป็นอะไรอ่ะ
ไม่เป็นอะไรหรอกเอากิน
ลม
มันยาวจังเลยอะครับ ยาว
จะดูดเส้นเหรอ
ครับ
อือหือ
มันไม่สุด ไม่สุด
สุดแล้ว
ปลาหมึกบ่อย
ลองชิมก่อนเปล่า โอ๊ย
กุ้งแล้วนั่น เพิ่งเลิกเรียนค่ะเลิกเรียนแล้วมาเตรียมของ
ครูครับ
ครับ
ถ้ากินอิ่มแล้วจะเหลือไว้แม่ไม่บอกกับ แม่ไอเตอร์ไหมครับ
เยอะ เหลือ อยู่บ้านก็เยอะอีก หมดในนี้แล้วก็ยังมีเหลืออีกเยอะ
ฮะทำไมซื้อมาเยอะจัง ครูมีตังค์ไหมเนี่ยทำไมซื้อมาเยอะจัง
ไม่มี
มีนิดเดียว
ขอเตอร์หน่อยได้ไหม มีไหมเตอร์
ไม่น่ามีแต่เตอร์ก็ยังมีอยู่
คุณครูก็ไม่มีตังค์แล้ว
เอางี้ไหมเตอร์ให้ยืมตังค์
มีเท่าไหร่
หลายบาท
ทำไมคุณครูให้เตอร์อยู่5 บาท เมื่อกี้น่ะ
ก็ตังค์มันน้อยไงแล้วเลยเตอร์คิดว่าจะเอาตังค์ให้ครูอะครับ ไว้ซื้ออย่างอื่นเอ้ย ไว้
ซื้ออะไรบ้าง จะซื้ออะไร
จะกุ้งซื้ออะไรแบบพวกนี้เลยครับ
มันนี้ดี
ครับ
นี่ตั้งใจมองดูคลิปนี่เห็นไหม ตั้งใจแล้วก็จะมีค่าขนม ให้เตอร์
แล้วไม่ต้องหรอกครับเพราะเตอร์มีตังค์อยู่แล้ว เขาจะมีตังค์อยู่แล้วครับ
มีกี่บาท
ก็มีก็หลายบาทนั่นแหละ แล้วอันนี้ครูอันนี้ให้ครูอันนี้ให้พี่บอย อันน่ะ
เตอร์กินอะไรล่ะทีเนี้ย
มา
เต้าก็กินปลาหมึกดิครับ โค้ชจะชอบกินปลาหมึก
ได้เลยครับ
อันนี้เต้าให้ครูกินนะ
ครับ
ตัวส่วนตรงนี้ครับส่วนตรงหางมันเนี่ยเต้าให้กินครับ
ครับครับ
ถ้ากินส่วนหัวเต้าก็ ครูก็ต้องกินดูอันนี้ดูก่อน
ครับ
เมื่อกี้ครูบอก อร่อยได้เลย
เรื่องกินข้าวได้ค่ะ
เขาถามอะไรอะครับครู
อะไรนะคะ
เขาถามอะไรอะ
เลิกกินข้าว
กินเลยเพิ่นว่ากินก้อนกินก้อนเพิ่นว่าน่ะ
แม้น
มากินน้ำกันเด้อก็ว่ากินก้อนกินก้อน
ไม่ใช่
ไปไหน
ไปกินเอาน้ำเนี่ยจะกินน้ำ
เผ็ดเหรอเตอร์
เป็นเด็กแล้วเนี่ย ไงบอกว่าโตแล้ว
ก็ แล้วก็ เอาแขนเอายุกก่อนลุกก่อนแล้วก็ไปเอาน้ำให้แล้วเจ้าไปข้างล่างนั่นแหละ
โตแล้วกี่ขวบนะ
6
โอ้6 ขวบแล้ว
อันนี้ต้าครูนะครับ
ครับ Happy Birthday to you น่ะเหรอ Happy Birthday พัตเตอร์เหรอ
ก็อันนั้นมันหมายถึงวันเกิดเตอร์
ดีดตาเด้อจะบอกให้ดีดตานะ
ก็ครูทำไมไม่หลบไกลๆอ่ะ
อ๋อต้องส่งสัญญาณนะ คุณครูก็ไม่รู้ อะไร
วันน้ำเนี่ย
เฮ้ยสิบกับบอลูด
เอ้ย อือหือ
ไปฉี่เหรอ ทำไมไม่รูดซิป
ได้ลืมครับ
ลืมด้วย
ลืมรูดชิปเหรอรูดซิปเหรอ
อันนี้ลองกิน
ลองสิดิเดี๋ยวค่ะ
อ่ะ
แอปเปิลนะ
ลองดิ <laughs> กัดได้ไหม
แต่เวลามัน
<laughs> ลองดิ
แข็ง เอ้ย เกือบจะกัดได้อยู่ละ
<laughs> ก็กัดไม่ได้สิไม่มีฟันกูจะกัดให้ก่อน
โอ้ยไม่อร่อย
<laughs>
ไม่อ่ะนี่มันหัวหอมชัดๆ
หวานอร่อย
ก่อนอร่อยแต่เด็กกินไม่เป็น
ถามพี่บอยไหมพี่บอยก็ไม่ชอบเหมือนกันเนี่ยนะ
เซตเตอร์ยาวกว่านั้นอ่ะ
กูอยากกินหัวมันเนี่ยมันแสบ
เริ่มลองถามมันก่อนครับ
เอาหางนี่คุณครูเสียสละให้เตอร์นะ
หางต้องให้ครูครับ
คุณครูชอบกินหัวเพราะว่าหัวมันใหญ่ดี
ลองดูก่อนครับต้องให้ครู
โอ้ย
อันนี้ได้ครูลองดูครับ
เดี๋ยว วางไว้ก่อน วางไว้ก่อนครับ
แล้วดึงอันนี้ออกก่อนแขนมันเนี่ยเรามาขยับ
มันไม่ขยับหรอกมันตายแล้ว
ด้วยมีขี้มันด้วย
ว้ามัน อร่อยมันด้วยนะมันด้วยนะ
อืม รู้จักยังไงเตอร์
แต่มันเตอร์จะกินไงอ่ะ โอเคครูทำไงให้เตอร์นะเตอร์ไหนครูทำให้เตอร์เลย
ทำยังไงครับเตอร์ไม่มีฟันน่ะ มันต้องกัดเข้าไปแหม ดูด
อือหือ เสียงน้ำ
โอเคยัง
อร่อยไหมเตอร์
อร่อยครับ อันนี้เตอร์อันนี้เตอร์ให้อันนี้เตอร์ให้ครู
ให้เตอร์เลยครับ เตอร์กินเลยคุณครูเสียสละให้เด็ก
อันนี้ให้ครูเลยครับ ให้ครูคนเดียว จะให้ครูคนเดียวเนี่ยแหละครับ
นอกนั้นครูให้เตอร์หมดเลยนะ
ครับ อ่ะ
รู้จักไหมเม็ดอะไรเขียวๆน่ะ
มันได้
หมักอย่างครับครู
หมักสตอได้เนี่ย
หมักสตอ
กินคำเดียวจอด ความเหม็นน่ะ
ครูครับ ถ้าเรากินน้ำอันนั้นนะครับทีเดียวอิ่มเลย ให้เรากินน้ำ ทีเดียวอิ่มเลย
อย่าเพิ่งอิ่มไหนบอกว่าหิวข้าว
ก็ก้านเยอะเลยค่ะ
อะไรนะคะ
ก็มันเยอะครับ แล้วก็กินไม่หมด
เอาเรียก ท่านผู้ชมดิ
เพื่อน
ท่านผู้ชมครับ
ท่านโซครับ
พูดสิท่านผู้ชมครับพูดในจอกล้องอ่ะ
มากินข้าวครับ
มาทานกับเติ้ลนะครับ
เอ้าทำไม
จะมาขอบคุณอะไรยังไม่อิ่มเลย
ก็ได้จบเพจแล้วอ่ะ
จะจบคลิปได้ยังไงครูยังไม่อิ่ม
ใช่อย่าพึ่ง อิ่มแล้วเหรอ
<laughs>
อืม
เพิ่นกินน้ำมา กินน้ำมันน้ำ
อืม
อิ่มยังเตอร์
อะไรนะบูอะไรนะสีเขียวสีฟ้าฟ้าน่ะบอก พี่บอยหน่อยสิ
บูฮาวาย
อร่อยไหม หมดยัง
อยาก อยากปิดคลิปก่อนแล้วอ่ะ
ปิดคลิปอะไรคุณครูยังไม่อิ่มเลยรอคุณครูก่อน ป้าดล่มแต่บอย กินเมิดบ่เนี่ย
โอ้ยอิ่มหมดแล้วครับผมก็อิ่มละ
อิ่มเมื่อ
เยอะตาเรา
36เอาไปทิ้ง
ก็เอาไว้เก็บไว้ใช้ไง ก็เก็บไว้ก่อน
เอาพอแล้วล่ะเฮา
อันนี้ครูครับอันนี้ต้องเอากลับบ้านหน่อย
เงียบ
เนี่ย
กลับได้ให้กลับเลยเอานี่ฟ้านะเตอร์
ครับ
อ่ะ เอาบอยจบคลิปด้วยเป็นภาษาผู้ไทยด้วยบอย
ขอบคุณครับสิครับ
ไม่ใช่ภาษาไทยนั้น
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาติดตามรับชมซองกินแซบแบบนัวๆครับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายหน่อยพูด
เดี๋ยววันหน้าเรา